วางคิตตี้วาง
Oh my god นิกกี้ emotional มากค่ะ
เฮ้ยทำไมเขาตะคอกเราวะแล้วก็รู้สึกแบบแปลกๆอ่ะ อินเทอร์เน็ตบ้านที่ตอบโจทย์ทุกคนในครอบครัว
โอเค
เขาสั่งทุกอย่างจัดแจงทุกอย่างอะ
เขากำลังมีปัญหากับคิตตี้จะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ warrior คนนี้เนี่ย เยอะ
พี่นิกกี้คือตอนแรกอะเป็นพี่ซอนใช่ปะแล้วมันก็ค้าง
ใช่สองช็อตที่หน้า green screen นะ จะได้ถ่ายให้จบ
นี่คุณแม่จับผิด
ลิเดียกับนิกกี้เนี่ยจะไปอยู่คุยกับทีมเขาตลอดเวลา ไว้ไว้ไว้
เครียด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 ไม่เกี่ยวผมเครียดเองผมเครียดผมเครียด
ผมไม่ได้โกรธพี่ลูกเกดเลยผมไม่ได้โกรธใครเลยแต่ผมโมโหที่ผมเป็น master ที่แบบควบคุม warrior ไม่ได้
อย่าเครียดคนในทีมคุณเนี่ยเก่ง
เขาไม่เชื่อ
อยู่ก็ต้องให้เขานำเสนอไอเดียให้เรา แล้วอยู่เลือกถ้าเราจะทำงานเป็นทีมต้องฟังกู
สิ่งที่ผมคิดผมอยากให้อาคาเดชเขาได้ทำเยอะเพราะเอาจริงๆน้องเขาไปเขียนสคริปต์เองแล้วเขาก็เปลี่ยน
เขาบอกว่าทำไมไม่เชื่อผม
จริงเหรอเขาพูดเหรอ
ใช่
อ๋อโอเคกันเชื่อให้นิกกี้พี่นิกกี้เขาคิดมากตอนไหนอะคือถ้าสมมติว่าเขาบอกเราเลยว่าไม่พอใจอยู่นะฟังดีวะคิตตี้แต่ไม่งงเลยว่าอ๋อตอนนี้คือเขาต้องการให้เอาแบบที่เขาคิดเขาคิดมาดีแล้ว3 วิแรกอะพี่ว่าโอเคซื้อ แต่ต่อจากนั้นนะคือพี่นิกกี้โยนไอเดียมาแต่ไม่ได้ข้อสรุปถ่ายยังไงต่อเริ่มยังไงไม่มีแต่คิตตี้ก็ไปนั่งเขียนตรงนั้นอะ
เขาเปลี่ยนเองเขาอยากทำเองก็โอเคถ้าเขาอยากเป็น master ก็ให้เขาเขียนเอง
แต่ถ้าพี่นิกกี้เขาแบบเขียนมาให้เลยเดี๋ยวคิตตี้เล่นอันนี้นะหนูก็จะเล่นตามเขาหนูชอบมากเลยถ้าเป็นอย่างนั้นอะ